สวัสดีค่ะ พาเที่ยวพากินอินเจแปนวันนี้นะคะ ได้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวจังหวัดโออิตะค่ะ ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่เต้จะแนะนำให้เพื่อนๆได้ชมกันในวันนี้นะคะ คือสะพานแขวน Kokonoe Yume Otsurihashi นะคะ ซึ่งเป็นสะพานแขวนที่สูงที่สุดในประเทศญี่ปุ่นค่ะ ตั้งอยู่ที่เมืองโคโคโนเอะ จังหวัดโออิตะ เป็นสะพานแขวนสำหรับให้คนเดินข้ามที่สูงที่สุดนะคะ ซึ่งสะพานแห่งนี้นะคะมีความสูงจากระดับน้ำทะเล เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมตร ตัวสะพานนะคะมีความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เมตร ยาว สามร้อยเก้าสิบ เมตรค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้ามาเดินบนสะพานเพื่อชมวิวสวยๆนะคะ เราก็ต้องไปซื้อตั๋วตรงทางเข้าก่อนค่ะ ซึ่งราคาค่าตั๋วเข้าชมก็ไม่แพงนะคะ สำหรับผู้ใหญ่ค่าตั๋วจะอยู่ที่ ห้าร้อย เยนค่ะ เด็กประถมก็ สองร้อย เยน ตามมาชมกันเลยนะคะ แล้วเต้ก็เดินมาจนถึงตัวสะพานแขวนแล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆตามเต้มาชมวิวบนสะพานกันเลยค่ะ บนสะพานนะคะก็จะมีความโยกเยกนิดนึงนะคะ เนื่องจากก็บนภูเขาก็จะมีลมแรงค่ะ เต้ก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณลุงเจ้าหน้าที่นะคะ ที่ทำงานอยู่บนสะพานแห่งนี้นะคะ คอยให้คำแนะนำกับนักท่องเที่ยว แล้วก็คอยให้ความช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมสะพานแห่งนี้นะคะ คุณลุงบอกว่าทำงานที่นี่มา ยี่สิบ ปีค่ะ อยู่บนสะพานนี้มา ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ เดินมาอีกนิดนึงก็จะมองเห็นน้ำตกค่ะ ซึ่งวิวน้ำตกสวยมากๆค่ะ จริงๆแล้วจะได้ยินเสียงน้ำตกดังมากนะคะ แต่เพราะว่าเสียงลมค่อนข้างแรงที่เข้ามาในคลิป ได้จำเป็นต้องตัดเสียงลมเสียงรบกวนออกจากคลิปนะคะ วิวด้านบนก็จะเห็นเทือกเขาสลับซับซ้อนกันไปมาสวยมากๆค่ะ ทีนี้คุณลุงเจ้าหน้าที่ก็บอกกับเต้นะคะว่าให้เดินไปอีกนะคะ เดินไปอีกสักสองส่วนสามของสะพานนะคะ ก็จะมองเห็นน้ำตกอีกแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งตอนนี้เต้มองเห็นน้ำตกแค่ที่เดียวนะคะ คุณลุงบอกว่าบนสะพานแห่งนี้นะคะ จะมองเห็นน้ำตกถึงสองแห่งด้วยกันค่ะ เต้ก็เลยทำตามที่คุณลุงแนะนำนะคะ เพราะว่าไหนๆเราก็มาแล้ว เต้ก็อยากเก็บภาพสวยๆ บรรยากาศสวยๆ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันจริงๆค่ะ ตอนนี้เราเห็นน้ำตกแค่จุดเดียวนะคะเดี๋ยวเราเดินกันไปอีกสักนิดนะคะ เพื่อจะได้มองเห็นน้ำตกอีกแห่งค่ะ ตามมาเลยนะคะ นี่คือน้ำตกแห่งแรกที่เราเห็นตอนแรกนะคะ ตอนนี้ก็เต้ก็เดินมาจนถึงกลางสะพานนะคะ ก็ มองเห็นน้ำตกแห่งที่หนึ่ง แล้วก็นี่ค่ะเพื่อนๆน้ำตกแห่งที่สองที่คุณลุงเจ้าหน้าที่บอกนะคะ คือน้ำตกสวยมากๆค่ะ มองเห็นน้ำตกทั้งสองแห่งอย่างที่คุณลุงเจ้าหน้าที่บอกจริงๆด้วยค่ะ นี่ก็มองกลับไปตรงทางที่ได้เดินมานะคะ วิวสวยมากจริงๆเลยใช่ไหมคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ